สวัสดีค่ะทุกคน EP นี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่เมืองเล็กๆ ริมทะเลใกล้ๆโตเกียวกันค่ะ พาทุกคนนั่งรถไฟสายคลาสสิกเลียบทะเล ไปไหว้พระกันที่วัด kotokuin และไปเช็คอินถ่ายรูปมุมยอดฮิตจากการ์ตูน slamdunk ค่ะ ไปเดินเล่นริมทะเลที่มีหาดทรายเป็นสีดำ และในวันที่อากาศดีเราจะได้เห็นมิสเตอร์ fuji ซังด้วยค่ะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ Kamakura KawinnaGo in Japan
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจ
Inamuragasaki เหรอ
น่าใช่
โอเคไป ตรงนี้เหรอที่เขาบอกว่าเห็น fuji อ่ะ
ใช่ถ้าฟ้าเปิด
เฮ้ย fuji จริงๆด้วย
นี่เห็นไหม อรุณสวัสดิ์ครับ เราอยู่ที่โตเกียวนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟไปเที่ยวที่เมืองคากามูระ
Kamakura
คามาคุระกูงงหมดแล้วอะไรเลอะโอโดเดเอดะอะไรเนี่ยครับ
Kamakura
คามาคุระนะครับ เป็นรถไฟสายคลาสสิกนะครับ แต่ว่าเราต้องนั่งสายธรรมดาไปก่อนเนาะ
จากโรงแรมเราแล้วใช่ไหมทุกคน พอมาออกถนนแล้วเลี้ยวขวา เนี่ยก็เป็นทางลงรถไฟเลย
โอเคครับ ตอนนี้ก็เวลา 8 โมงกว่าๆแล้วเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่า เพราะวันนี้เดี๋ยวต้องนั่งรถไฟทั้งวันนะครับ วันนี้ยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันไปนะครับ
เป็นรถไฟสายคลาสสิกชื่อว่า
สายคลาสสิก
Enoden จะเป็นแบบว่าขับเลียบทางทะเลไปตลอดเลย
เลือกทะเลนะ วันนี้ทริปนี้เราจะเห็นทะเลแล้วนะครับ โอเคงั้นไป
ไปกันลุย
ออกจากโรงแรมนะคะเลี้ยวขวาก็จะถึงทางลงไปรถไฟใต้ดินเลยค่ะ ซึ่งสถานีรถไฟใต้ดินที่อยู่ติดกับโรงแรมของเรานะคะ ก็คือสถานีฮิงาชิ shinjuku ค่ะ โดยเราจะนั่งรถไฟสายโอเอโดะไลน์นะคะ หรือว่าสายสีชมพู จากสถานี E02
เนี่ย free pass
ฮิงาชิ shinjuku ไปลงกันที่สถานี
อันนี้เหรอ enoshima Kamakura ป่ะ
E01 ชินจูกุ
ใช่
นิชิกุชิค่ะ
ถูกไหมเนี่ย
1,640 เยน เค 1,640 เนี่ย จาก shinjuku
ถูกแล้วนะ enoshima Kamakura ฟรีพาสอันนี้
ถูกแล้วถูกแล้ว ใช่ใช่
แล้วก็เลือกเป็น2 คนดิ
จากนั้นเราก็จะมาซื้อพาสกันที่สถานี shinjuku ค่ะ โดยพาสที่เราจะใช้เดินทางไปเที่ยว Kamakura ก็คือ enoshima คามาคุระ
โอเคเรียบร้อย
Free Pass ค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีรถไฟ shinjuku แล้วนะครับ เดี๋ยวรอรถไฟสายโอดะเคียวนะครับ เดี๋ยวนั่งไปที่สถานี
fujisawa
fujisawa นะครับ แล้วเดี๋ยวต่อรถ enoden ตรงนั้นนะครับ เป็นรถไฟสายคลาสสิกนะครับ
ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วด้วย
ได้ตั๋วมาแล้ว
เราไปซื้อตั๋วตรงหน้าทางเข้าเลยเนาะตู้ที่มันเป็นสีฟ้าๆใช่ปะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วทีเนี้ยก็เลือกเป็น free pass
อ่า
แล้วมันก็จะมีหลาย pass
อืม
แล้วเราก็เลือกเป็นอันเนี้ย pass เราที่เราซื้ออ่ะ enoshima Kamakura free pass มันจะราคา 1,640 เยนเนาะ
ใช่
ใช่ พอทุกคนได้ตั๋วเสร็จแล้วก็คือตึ๊ดแล้วก็เข้ามาได้เลย มองทางไว้ว่ามันจะชื่อว่าโอดะเคียว
อืม โอดาเคียวไลน์เนาะ
โอดะเคียวไลน์มาถึงมันจะมีจอบอกตรงเนี้ย ว่ารถเราอ่ะที่เป็นมา fujisawa เราไป 8:49
อืม ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอรถมานะครับ อีกประมาณ5 นาทีนะครับ
อีก5 นาที
สำหรับ enoshima คามาคุระ Free Pass จะครอบคลุมการเดินทางแบบไปกลับของรถไฟสายโอดะเคียวเพียง1ครั้งเท่านั้นนะคะ ส่วนรถไฟสาย enoden เราสามารถใช้ได้ไม่จำกัดเลยค่ะทุกคน จะขึ้นลงกี่รอบก็ได้ค่ะ
ตอนนี้เราออกมาจากรถไฟจากสถานี shinjuku แล้วนะคะทุกคนแล้วก็นั่งมาประมาณชั่วโมงปะ
อืม ประมาณ50 นาที
50 นาที พอมาถึงที่สถานี fujisawa ใช่ไหมทุกคน ออกมาจากสถานีปุ๊บก็เดินออกมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหม ตรงมาเรื่อยๆ
ใช่
เราไม่ต้องขึ้นไปข้างบนนะคะ
อืม ไม่ต้องข้ามทางไปนะอืม
มันจะมีป้ายบอกอยู่อะป้ายบอกอยู่ตรงข้างๆกับบันไดอะว่าถ้าไป
ใช่
enoden อะให้เดินตรงมา
โอเค
แต่เราต้องรีบเดินไปก่อน นี่ก็ปาเข้าไปแบบ10 โมงแล้วอะ
อืมอืม
คิดดูดิ ใช้เวลาเดินทางเยอะเหมือนกันนะ enoden นี่ไป เนี่ยขึ้นบันไดแล้วก็ไปเดินข้างบน ดูห้องนี้ เนี่ยจำร้านขายส้มได้
แล้วก็พอมาถึงตรงนี้ก็
มีป้ายบอกนี่
เลี้ยวขวา
เดี๋ยวเราข้ามตึกกัน คนที่นี่เขาจะเดินซ้ายกันนะ
อืม
คนละฝั่งส่วนใหญ่ก็จะชิดซ้ายกัน ขึ้นบันไดเลื่อนก็ชิดซ้าย
ปากซอย
นี่ไง enoden สเตวัน
โอเค ถึงแล้วทุกคน
การมาเที่ยวที่ Kamakura เราจะใช้รถไฟสาย Enoden เป็นหลักค่ะ ดังนั้นเราจะมาแนะนำสถานีที่จะพาทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ รถไฟสาย Enoden จะมีทั้งหมด 15 สถานีค่ะทุกคน และในทริปนี้เราจะไปลงกันทั้งหมด 4 สถานีค่ะ สถานีที่ 1 EN08 Kamakurakoko-Mae สถานีนี้คือจุดถ่ายรูปยอดฮิตในฉากของการ์ตูน slamdunk ค่ะ สถานีที่ 2 EN10 Inamuragasaki สถานีนี้เราจะพาทุกคนไปเดินเล่นริมทะเล ไปดูชายหาดสีดำกันค่ะ สถานีที่ 3 EN12 สถานี Hase เราจะพาทุกคนไปไหว้พระกันที่วัด kotokuin ค่ะ สถานีที่ 4 EN15 Kamakura เราจะพาทุกคนไปเดินเล่นหาของกินกันที่ถนน Komachi ค่ะ
โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ตรง รถไฟสายคลาสสิกแล้วนะครับ เดี๋ยวสถานีแรกเราจะไปลงสถานีที่
เบอร์8
เบอร์8นะครับ ชื่อว่าสถานี Kamakurakoko-Mae Station นะ อันนี้จะเป็นวิวถ่ายรูปกับรถไฟนะครับที่
คือเรื่อง slamdunk เหรอ
ใช่ที่ background เป็นทะเลเนาะ โอเค ไปแต่เช้าเลยนะครับ
E N 3 EN3 ค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ทะเลแล้วนะครับ จุดถ่ายรูปแรก slamdunk นะ ผมมองไปเนี่ย คน ก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าวันนี้อากาศเย็นลมแรงมากเลยนะฮะดูทะเล ไปงั้นเดี๋ยวเราเดินไปที่จุดถ่ายรูปแรกกันนะครับ ตอนนี้เราแวะถ่ายรูปที่ทางข้าม slamdunk เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ทะเลดำนะครับ เดี๋ยวนั่งรถไฟ Enoden ต่อไปอีกสองป้ายนะครับ แล้วก็เดินไปนิดนึงนะครับไปเดี๋ยวไปดูว่าหาดทรายจะเป็นสีดำจริงหรือเปล่าครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจ
เราลงเบอร์8 9 10อันนี้10ป่ะ
น่าจะเบอร์10นะ
เนี่ยนี่ไงเบอร์10
ตอนนี้
อันนี้เราอยู่
เราอยู่ที่สถานีเบอร์10
Inamuragasaki อ่ะ
น่าจะใช่
โอเคไป
โอเคครับ ตรงนี้ก็จะมีสถานที่เที่ยวอยู่2จุดนะครับ จะเป็นร้านคาเฟ่นะครับ ตรงริมทางรถไฟแล้วก็จะเป็นทะเลดำนะครับ วันนี้เราจะเดินไปทะเลดำนะครับ เพราะว่าคาเฟ่เนี่ยเราจะไม่ได้กินอาหารเช้าแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปทะเลดำกันนะครับ
ทำเป็นไหมค่ะโอ้ยหนาว เชี่ยโคตรหนาวเลย หนาวมาก ตรงนี้เหรอที่เขาบอกว่าเห็น fuji อ่ะ
ใช่ถ้าฟ้าเปิด
เฮ้ย fuji จริงๆด้วย อีกนิดนึงให้แม่ไปอีกนิดเดียว
โอ้ต้นทางข้ามไปทะเลดำนะครับตอนนี้นี่เดี๋ยวรอไฟเขียวก่อนนะ นี่วันนี้เห็น fuji ด้วยนะตรงนี้นี่เห็นไหม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่จุดชมวิว ทะเลดำแล้วนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีทางเดินขึ้นไปข้างบนด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปดูวิวดูนะ นี่ วันนี้วิวจากด้านบนนะครับ โอ้โหเห็นทั้งหาดเลยหาดทรายดำ ระหว่างเดินทางกลับนะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูทะเลดำใกล้ๆนะ
โอ้ยโคตรหนาวเลย
ว่ามันเป็นสีดำจริงหรือเปล่านะ ลมแรงมากๆเลย เห็นไหมทุกคนเป็นสีดำจริงๆอ่ะ ดูดิ
ไม่เปียกไม่เปียกยืนอยู่ข้างบนยืนอยู่ข้างบน
โอ้โหดำจริงๆด้วย
ว้าว
เห็นไหมเพื่อนๆดำปีเลย
ชายหาดสีดำ น้ำโคตรเค็มเลย เปียกหมดแล้ว
โหเดินตรงนี้มันก็จะมีความแบบไอน้ำนิดนึงนะเพื่อนๆ
เหนื่อยฮะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปนะครับ
โอ้ยหัว
ที่วัดโคโตกุอิงนะครับไปกันต่อทุกคน เราถึงสถานีรถไฟนะครับ ตอนนี้ชานชาลาที่ 10เนาะเดี๋ยวเรานั่งไปป้ายที่ 12 นะครับ จะเดินทางไปวัดโคโตกุอิงนะครับโอเคก็เดี๋ยวรอรถนะครับ
นี่เป็นรถไฟแบบโบราณแล้วเป็นพื้นเป็นไม้ๆแล้ว
เป็นพื้นไม้ละ นะนั่งมา2เที่ยวเป็นพลาสติกหมดเลย ขนมโดเรมอนเหรอ
เออเป็นไอติมด้วยเหรอ อ๋อ
ทำไมล่ะ
กินไหมล่ะแล้วไปนั่งกินตรงไหนล่ะ นั่งกินข้างในร้านเหรอ กินไหมกินกันอันนึงไหม
ดูตัวเลือกหน่อย
อืม
<coughs> อันนี้ก็ถูกๆนะแค่ 240 เยนเอง
ไอศครีมโดรายะ มันไส้อะไรกินได้บ้างอะ Japan Green
แต่ถ้าเป็นไอติมอาจจะเป็น460ไง
เอาแบบมีไอติมไหมล่ะ Hello I want Japanese green tea ice cream and sandwich เราเอาเป็นไอ้นี่นะ
460
green tea
อืม แล้วทุกคน
ขนาดแป้งยังเย็น
แป้งยังเย็นเลยนะตอนนู้นงงไปหมดเลย
เออเป็นแบบเย็นว่ะถ้า อืม มันคือแบบเย็นเนี่ย
มีไอติมด้วยเนาะก็เลยเย็น
ไอติมชาเขียวขอชิมชาเขียวก่อน ชาเขียวดี ดีกว่าที่โอซาก้าที่กินอันนั้นนะ
อืม
อืม ให้เธอชิม ไม่พูดเลยว่ะ <laughs> อร่อยไม่อร่อย ดูจากการกินก็รู้แล้วว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอร่อย
กินอะไรอร่อยไปหมด แปลกดีอันนี้ โอเคนะเดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ
แถวนี้ก็จะมีคาเฟ่น่ารักน่ารักเยอะเลย เมื่อกี้เราก็เลยแวะกินอะไรนะโดรายากิอ๋อ
โดยกี่ร้านแรกเลยออกมายังไม่ทันไปไหนเลย
โดรายากิขนม เลยมาอีกข้างๆหนึ่งก็น่ากินไปอีก ฝั่งนู้นก็มีไอติมไปอีก หนาวขนาดนี้ไปอีก
โหหอม
เฮ้ยร้านนี้น่ารักจังเลย เฮ้ยเวิร์กนี้น่ารักอะ ขอเข้าตรงนี้ออกตรงนู้น Hello, two people. Six, six. Thank you. ตอนนี้คนละ300 เยนนะทุกคน
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัด kotokuin แล้วนะครับค่าเข้าคนละ300 เยนนะครับ นี่บรรยากาศ
โอ้ หลวงพ่อองค์ใหญ่จริงๆด้วยหลวงพ่อสีเขียว
เขียวจริงเปล่า
เขียวจริงๆเนี่ย
สำหรับใครที่มาเที่ยวที่เมือง Kamakura หนึ่งสถานที่ที่ต้องห้ามพลาดก็คือวัด kotokuin ค่ะ เพราะที่นี่เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่เป็นอันดับที่2ของประเทศญี่ปุ่น หรือที่รู้จักกันในชื่อพระใหญ่ไดบุตสึ เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมือง Kamakura เลยค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยอ้วนตรงนี้ไง นี่ไงได้แล้ว
ตอนนี้มาอยู่ข้างหน้าพระเลยนะครับทุกคน
มาเร็ว100 เยนซื้อตรงนี้ไง ก็เอาไปไหว้
โอเค100 เยนนะครับจะได้ธูปไหว้เนาะ
ทำยังไงคะติดยังไงติดได้ด้วย
เอ้า
ด้านนี้ โอเค
โอเคป่ะ นี่นะครับเพื่อนๆมาแล้วเป็นธูปเนาะ ถ้าใครจะสักการะก็ ค่าบูชานะครับได้ธูปมา100 เยนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาอธิษฐานกัน
เขาดูดเหงื่อแล้วอ้วน วางก่อน
โอเคนะครับเรียบร้อย
เอาสิ่งดีๆเข้ามาพอแล้ว
ตอนนี้เราก็ไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเดินขากลับมันจะมีร้านไอติมรูปพระอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองไปชิมกันนะครับ
Hello, I want this one. เอาน้ำไหม
อ๋อมีเครื่องดื่ม
ลาเต้ไหมลาเต้ hot one. โอเค ชุบ
ลาเต้ร้อนกับนี่ ครับ
เป็นเก็บเย็นแล้วก็มีรูปพระด้วย
ไอเคปเย็นนะแล้วก็มีรูปพระด้วยนะโอ้โหอมิตรพุทธ นี่
ว้า
เดี๋ยวเรามากินกันก่อนนะครับ
เรามากินกันชิมชิมชิม อร่อย อร่อยไหม
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ
KANNON COFFEE kamakura อีกหนึ่งร้านที่ต้องห้ามพลาดถ้ามาเที่ยวที่นี่ค่ะ ร้านกาแฟที่มีเครปเย็น เสิร์ฟมาพร้อมกับคุกกี้พระใหญ่ไดบุสึ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง signature ของ Kamakura เลยค่ะ
ตอนนี้เรากินเครปเย็นพระใหญ่ไดบุสึเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว เราจะนั่งรถไฟไปต่อกันที่
ถนนคนเดินอ่ะมันจะเป็น
ถนนคนเดินโคมาจิ
จะนั่งไปสถานีแรกเลยของรถไฟ enoden อ่ะเนาะไปสถานี Kamakura มันจะมีถนนคนเดินมีพวกของช้อปปิ้งมีพวกของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวขอเดินทางก่อนนะครับ
จากสถานี Hase นั่งมา 3 สถานีก็จะมาถึงสถานี Kamakura แล้วค่ะ ซึ่งสถานีนี้ก็จะมีถนนคนเดิน ชื่อว่าถนน Komachi
นี่นะครับบรรยากาศ มีของกินของใช้ขายเนาะ
ใช่เยอะมันเราอยากกินไอ้ที่มันเป็นรูปยีราฟอ่ะเราเห็นใน TikTok อ่ะแล้วก็รูปเป็ด
ของนึ่งนะทุกคน ร้านยีราฟ โอเคต่อแถวนะทุกคน นี่เลยเรียบร้อยเสร็จสับไม่ต้องรออะไรเยอะ
มันคือขนมปังผงกะหรี่ค่ะข้างในก็ใส่ชีส ไปชุบแป้งเหมือนเป็นเกล็ดขนมปังกรอบๆอ่ะ
ร้านนี้คนเขาก็มากินเยอะนะเราก็เลยลองสักหน่อยนะโอเคถือว่าใช้ได้เลย ไม่ขาดทันที โอเคครับยังไงเดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ เพื่อนๆตอนนี้เรากำลังหาเครื่องดื่มที่เป็นพระพุทธเจ้านะครับเรายังหาไม่เจอเลย ไงบ้างครับ ถนนคนเดิน Komachi
ของเยอะ
ความรู้สึกของเยอะคนเยอะของกินก็เยอะเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวต้องเช่าชุดให้น้องใจใส่แล้ว มันน้อยหน้ามันไม่ได้อ่ะ เนี่ยดูดิ ให้ดูตะกร้าด้วยนะ นะ
ติมตรงนี้
มากินร้านปลากันต่อนะครับ ไปต่อแถว โอเค ร้านปลา
มันเป็นทำมาจากปลานี้
อ๋อปลาตัวเล็ก
ปลาตัวขาวๆเล็กๆอ่ะ
ปลาตัวขาวนะแล้วก็ปลาบ้านผสมรวมกันเนาะ แล้วเราไม่รู้เขาผสมอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องมาลองดู
Hello. Hello. I want this one. Yes. ありがとうございます。
คนเราเจอของฝากรูปพระแล้วนะนี่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะแต่ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่าเนาะ โอเคจะมีให้เลือกหลายยี่ห้อเนาะแต่นี่ที่เราตามหา คือตัวนี้เนี่ยมันเป็นรูปพระเห็นไหม นี่ตัวนี้แหละครับที่เราตามหาโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ เนี่ยทุกคนจะหมดแล้ว ขวดละ550 เยน
ให้มันมีอันนี้ของคามาคุระ
คามาคุระเบียร์เหรอ
อืม
ดูจากสีเบียร์แล้วขวาสุด โอ้ยกลายเป็นขี้เมาไปเลยได้มาแล้วนะครับทุกคน เรียบร้อยวันนี้สำเร็จไปด้วยดีนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรานั่งรถไฟกลับไปที่ชิบูย่ากันนะครับวันนี้โอเคป่ะงั้นเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ
สำหรับใครที่กำลังหาที่เที่ยวใกล้ๆ Tokyo แบบ 1 วัน เราก็อยากแนะนำให้มาเที่ยวที่เมือง Kamakura กันนะคะ เพราะที่นี่มีครบทุกอย่างจริงๆค่ะ ทั้งทะเล ภูเขา มีวัด มีถนนคนเดิน สามารถมาเดินเล่นหาของกินของฝากกันได้ ถือได้ว่ามีครบทุกอย่างจริงๆค่ะ และสำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาเจอคลิปนี้ แล้วอยากดูคลิปเที่ยวญี่ปุ่น 10 วัน 9 คืนของพวกเรา สามารถไปดูคลิปอื่นๆได้ที่ playlist KawinnaGo to Japan 2023 นะคะ คลิปต่อไปเราจะพาทุกคนขึ้นไปชมวิวเมือง Tokyo ทั้งเมืองกันที่ชิบูย่าสกาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะ KawinnaGo in Japan.